ครับเดี๋ยว พาเบิ่งศัตรูพืช ที่เกิดนำต้นกระท่อมอีกแบบหนึ่ง สังเกตต้นที่เป็นพุ่มสินะครับเนี่ยเป็นพุ่มมัน สิบ่ค่อยใหญ่ดอก มันถึงแมงเจาะ มันมานำแมงวีแมงวันมาขี่ใส่ต้นแล้วก็ ซึมเข้าไปหาหัวมัน อันนี้เบิ่งทรงคือจั่งบ่มีหยังเนาะจั่งซี้ <coughs> แต่มันซ่อนอยู่นี่ เห็นบ่เนี่ย ลักษณะนี้นะ เป็นคือจั่ง หัวขวดหัวหยังมันนี่แหละ เฮ็ดให้ใบยอดมันบ่ขึ้น ยอดถูกกัดก็เหี่ยว นะครับเห็นเห็นตัวมันบ่ จังไรทีเดียวเห็นบ่เนี่ย มันดิ้นใส่ใส่ ขามันตายครับจั่งซี้กัดเข้าไปฮอดใจ ฝังแม่งเลย คุยมา นะครับ มันกัดไปใจมันเป็นจั่งซี้ใจสิโล่งจั่งซี้ล่ะ ปล่อยโดนบ่ได้เด้พวกนี้ กัดลงไปในใจมันหักลม ลมพัดมาหักหมดเลยนี่ครับ <coughs> ตัวนี้มีอยู่อันเดียว ขาวๆนี่เป็นสารเมกาจานิน ที่อยู่ในต้นกระท่อมขาวๆนี่บ่แม่นราเด้อครับนี่ ต้นใหญ่ๆของผมนี่มีหลายครับ หากำจัดกันต่อไปพวกแมงส้นตีน